สวัสดีนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนนั่นเองนะคะก็คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ยก็คือจะแบ่งได้แบบ2แบบนะคะก็คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบพลังงานหลักและก็พลังงานย่อยนั่นเองนะคะส่วนวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเจาะลึกเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบพลังงานหลักกันนะคะ การจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบพลังงานหลักเนี่ยก็จะเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่ โดยที่อิเล็กตรอนเนี่ยจะอยู่ในวงโคจรที่ห่างจากนิวเคลียสในระดับชั้นพลังงานที่แตกต่างกันนั่นเอง คือแต่ละระดับพลังงานเนี่ยจะมีจำนวนอิเล็กตรอนสูงสุดที่บรรจุได้นะคะไม่เกิน2กำลัง n นั่นเอง เราจะไปรู้จัก2กำลัง n กันว่ามันคืออะไร นี่นะคะ หน้าตาของระดับชั้นพลังงานหลัก ข้างในเนี่ยก็จะเป็นนิวเคลียสนะคะประกอบไปด้วยนิวตรอนแล้วก็โปรตอน แล้ว นี่นะคะก็จะเป็นระดับชั้นพลังงานที่1นั่นเองนี่ แล้วก็จะสังเกตเห็นได้นะคะว่านิวเคลียสเนี่ยกับระดับชั้นพลังงานที่1เนี่ยมันห่างกันใช่ไหมคะแต่ว่าพอระดับชั้นพลังงานที่1กับ2เนี่ยมันค่อยๆเล็กลงมานะคะมันแบบว่าความห่าง ระดับชั้นก็คือจะค่อยๆเล็กลงนะคะ ถ้าระดับชั้นมากขึ้น นี่นะคะก็จะ n เท่ากับ1ก็คือระดับชั้นพลังงานที่1นั่นเอง นะคะ สามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้สูงสุดคือ2นะคะเพราะว่า สูตรของเราคือ 2n กำลัง2นะคะ 2n กำลัง2เนี่ยก็คือเอา n นี้มาใส่กัน มาใส่ใน n นะคะ ก็คืออย่างเช่น n เท่ากับ2ก็คือเอา2มาใส่ตรงนี้นะคะก็จะเป็น2กำลัง2ได้4 4คูณ2เป็น8แสดงว่าระดับชั้นเนี้ยใส่ได้สูงสุดคือ8ตัวนั่นเองนะคะ นี่ต่อไปนะคะก็ขึ้นตัวอย่างไปเลยนะคะเก่งอยู่แล้ว นะคะเราก็จะมา จัดเรียงอิเล็กตรอนกัน จะเห็นได้ว่า ธาตุนี้คือ Na โซเดียมนั่นเองนะคะโซเดียมมีเลขอะตอมคือ11นะคะ แล้วเลขอะตอมก็จะระบุถึงโปรตอนโปรตอนก็คือ11แล้วโปรตอนก็อาจจะเท่ากับอิเล็กตรอนถ้ามันอยู่ในสภาพที่เป็นกลางนะคะแสดงว่าอันนี้ก็คืออิเล็กตรอนเท่ากับ11เราก็จะมาจัดเรียงกัน คือเนี่ย11ใช่ไหมคะระดับชั้นพลังงานแรกใส่ได้สูงสุดเท่าไหร่2นั่นเองอ่ะต่อไปนะคะเรายังขาดอยู่อีก เท่าไหร่คะเรายังขาดอยู่อีก9นะคะถึงจะเป็น11ต่อไปนะคะคือระดับชั้นพลังงานที่2เราสามารถใส่ได้เท่าไหร่คะ ใส่ได้8นั่นเองเก่งมากโหตอบกันเจียวจ้าวเลย <laughs> แล้วทีนี้นะคะ2บวก8ก็เป็น10แล้วนะคะ10ก็ขาดอีก1นั่นเองเราจะได้กลายเป็น11แล้วนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ออกมาแล้วนั่นเองนะคะก็จะเป็น281นั่นเองเราก็จะได้เป็น11ออกมานะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่า Na โซเดียมเนี่ยอยู่หมู่ไหนคาบที่เท่าไหร่นั่นเองนะคะ โดยวิธีการก็คือ เลขตรงนี้นะคะ มีกี่ตัวเนี่ยก็คือคาบนั่นเอง ก็คือสมมติว่า อันนี้นะคะมี 3 ตัวก็คือจะอยู่คาบที่ 3นั่นเองนะคะ แล้วก็ เลข จะเรียงอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายตรงนี้ห้ามเกิน 8 เพราะว่าเรามี 8 หมู่ใช่ไหมคะ แล้วพออันนี้เป็นเลข 1 ใช่ไหม แสดงว่ามันอยู่หมู่อะไรหมู่ 1 นั่นเอง นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นหมู่ 1 คาบที่ 3 นะคะ เก่ง ต่อไปนะคะก็จะเป็น example อันที่ 2 นะคะ ก็ จะเป็นแคลเซียมนั่นเอง เราก็จะมาจัดเรียงกันนะคะ มันมี เลขอะตอมทั้งหมด 20 ตัวเนาะ เราก็จะมาเรียงกัน ระดับชั้นพลังงานที่ 1 ใส่ได้กี่ตัวคะ 2 นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะได้ 8 นั่นเอง ตอนนี้เป็นเท่าไหร่ละ เป็น 10 แล้ว แล้วถ้าสมมุติเราใส่ 10 ไปอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเกิน 8 ที่เรากำหนดไว้ เลขตัวสุดท้ายห้ามเกิน 8 ค่ะ เราก็จะย้อนกลับมาที่ 8 เหมือนเดิม เพราะว่าถ้าเราเติม 18 ไปเนี่ย มันก็จะเกิน 20 อีก เราก็ต้องเขียนมา 8 ใช่ไหม และทีนี้เราก็ขาดอีกเท่าไหร่คะ ตอนนี้มี 18 แหละ จะครบ 20 ก็คือขาดอีก 2 ก็เขียน 2 ไป อันนี้นะคะก็จะระบุแล้วว่า อันนี้เนี่ยจะอยู่หมู่ที่ เท่าไหร่คะ หมู่ที่ 2 นั่นเอง เริ่มได้แล้ว คาบที่ 4 นั่นเอง นี่ อ่ะ แถมให้อันหนึ่ง สมมุติแบบว่าไปเจอโจทย์อันหนึ่งมา เขาให้มาเป็นธาตุ X นะคะ แล้วก็ทีนี้เลขอะตอมเท่าไหร่ 5 แล้วกัน เป็น 5 และทีนี้ก็จะเรียงเป็น ก็จะเป็น 2 นะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 3 นั่นเอง เราก็จะมาดูกันนะคะ อันนี้คือ หมู่ที่ 3 คาบที่ 2 นั่นเอง อ่ะ มันคือธาตุอะไรคะ เฉลย มันคือโบรอน นี่เป็นไง ทีนี้เราก็จะได้ จัดเรียงอิเล็กตรอนแบบหลัก เป็นแล้วนี่ ก็นะคะ ก็จบไปแล้วกับการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบพลังงานหลัก ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็บ๊ายบาย